รัฐบาลเดินหน้าโครงการกองทุนหมู่บ้านมั่นคงชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืนอัดฉีดงบประมาณกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาทเสริมความแข็งแกร่งให้กับกองทุนหมู่บ้านทั่วประเทศมุ่งแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบครับโดยคุณประเสริฐจันทรรวงทองรองนายกรัฐมนตรีบอกว่ารัฐบาลมองว่ากองทุนหมู่บ้านเนี่ยเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากช่วยสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้ชุมชนส่งเสริมการออมและสร้างระบบสวัสดิการที่เป็นหลักประกันให้กับประชาชนในพื้นที่โดยรัฐบาลพร้อมสนับสนุนงบประมาณหมู่บ้านละหนึ่งล้านบาทในเบื้องต้นนะครับแล้วก็จะมีการเพิ่มทุนให้อีกในระยะต่อไปทางด้านนางสาวจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกก็บอกว่ากองทุนหมู่บ้านเนี่ยดำเนินการมากว่า ยี่สิบสาม ปีแล้วถือว่าประสบความสำเร็จในการทำให้คนในชุมชนพึ่งพาตนเองได้มีเงินทุนหมุนเวียนแล้วก็มีเงินออมที่สำคัญนะครับกองทุนหมู่บ้านยังช่วยแก้ปัญหาหนี้นอกระบบด้วยโดยหลักการคือจะให้สมาชิกช่วยเหลือกันเองในรูปแบบเพื่อนช่วยเพื่อนเพื่อไม่ให้ไปพึ่งพาหนี้นอกระบบซึ่งรัฐบาลได้มีการจัดสรรงบประมาณผ่านโครงการนี้ให้กับกองทุนหมู่บ้านนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่และก็หวังว่าโครงการนี้จะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนทั่วประเทศครับ